ถอยไปเลยนะอย่ามายุ่งกับเด็กคนนี้ถ้าแกก้าวเข้ามาอีกก้าวเดียวฉันจะเรียกตำรวจ นิสาออกโรงปกป้องเด็กสาว คุณนั่นแหละอย่ายุ่งถอยออกไปผมมีธุระกับเด็กคนนี้สลันบอกเสียงดุดุ อย่าเข้ามานะฉันร้องจริงๆด้วย นิสาโวยวายใช้หนังสือพิมพ์ฟาดใส่สลันไม่หยุด พร้อมตะโกนลั่นช่วยด้วยค่ะคนร้ายมันจะทำร้ายฉันกับเด็ก โถ่เว้ยผู้หญิงนี่ หยุดได้ไหมคุณ หยุดสักทีสลันตวาดดุขณะที่เด็กสาววิ่งหนีไปได้อย่างรวดเร็ว ไม่หยุดไอ้ผู้ร้ายหลอกเด็กไอ้โอ้ย นิสาร้องลั่นเมื่อถูกสลันเข้าชาร์จหยุดนะคุณเดี๋ยวแขนก็หักหรอก เขาบอกเสียงดุอีกครั้ง ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยเรียกตำรวจที เธอโวยวายไม่เลิกหุบปากสักทีได้ไหมผมนี่แหละตำรวจแล้วคุณก็กำลังขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อยู่รู้ตัวไหมสลันบอกด้วยความโมโห ถ้าแกเป็นตำรวจฉันก็เป็นรัฐมนตรีหญิงแล้วล่ะปล่อยฉันนะบอกให้ปล่อย นิสาสั่งเสียงสะบัดระหว่างนั้นตำรวจนอกเครื่องแบบหญิงและชายก็วิ่งฝ่าผู้คนที่รายล้อมอยู่เข้ามาดูไอ้คนนี้จะล่อลวงเด็กไปขายคุณช่วยเรียกตำรวจทีรีบฟ้องตำรวจ คนนี้หรอคะสารวัตรเห็นสายบอกว่าเป็นเด็ก15-16ทำไมเป็นสาวขนาดนี้หรือว่ามีสองลาย ตำรวจหญิงถามงงๆขณะที่นิสารู้ว่าสลันเป็นตำรวจจริงๆก็ได้แต่นึกอาย อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นแม่ค้าล่ะ เธอเป็นรัฐมนตรีหญิงเธอคงคิดว่ากำลังออกตรวจราชการอยู่เลยต้องทำหน้าที่ปกป้องประชาชนสลันแดกดันก่อนจะปล่อยตัวนิสา คุณเป็นตำรวจจริงๆหรอถามเสียงอ่อยๆ จะตรวจบัตรประจำตัวไหมครับสลันถามเซ็งๆฉันขอโทษเด็กคนนั้นท่าทางกลัวมากนิสาบอกอย่างอับอาย กลัวถูกจับนะสิในกระเป๋านั่นน่ะมียาบ้าไม่รู้กี่เม็ดอาจจะถึงพันสลันบ่นอย่างหัวเสีย ท่าทางเธอยังเด็กนิสาอ้อมแอมหน้าแตกยับเยิน เด็กแค่ตัวนะสิคราวหน้าคราวหลัง ถ้าอยากจะเล่นบทรัฐมนตรีหญิงอีกแล้วก็กรุณามองตาม้าตาเรือหน่อยสลันย้ำเสียงดุ ฉันบอกแล้วไงว่าขอโทษ ก็ท่าทางคุณไม่เหมือนตำรวจนี่คะ นิสาอดเถียงไม่ได้ คุณพูดเหมือนไม่รู้จักตำรวจดีงั้นล่ะ ดีกว่าที่คุณคิดก็แล้วกัน นิสาค้อนใส่ เอาอาวุธของคุณคืนไป สลันส่งหนังสือพิมพ์คืนให้ ขอบคุณค่ะ ขอโทษอีกครั้งนะคะ ที่ทำให้คนร้ายของคุณหนีไปได้ เธอขอโทษขอโพยยกใหญ่ ไม่เป็นไร คราวหน้าระวังกว่านี้นิดนึงแล้วกัน ถ้าโดดเข้าช่วยใครแบบถวายหัวอย่างนี้ คุณเองที่จะเดือดร้อน สลันเอ่ยเตือน ฉันจะจำคำสอนของคุณไว้ค่ะ ฉันไปได้แล้วใช่ไหมคะ ต้องรีบไปรับคุณแม่ นิสาเตรียมจะชิ่งไป เดี๋ยว เราเคยเจอกันหรือเปล่า คิดว่าไม่เคยค่ะ นิสาปฏิเสธแล้วรีบเดินหนีไป ส่วนทางด้านเชน เขาก็แอบติดต่อกับปานีเสมอ โดยไม่ให้ปรมีรู้ว่าเขาแอบติดต่อกับน้องสาวของเขา วันหนึ่งเชนได้พาปานีไปที่อพาร์ตเมนต์ของตน โห ห้องใหญ่จังเลยพี่ ปานีเอ่ยอย่างตื่นเต้น พี่บอกแล้วไง ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว เดินไปสำรวจได้ตามสบายเลยปา คิดซะว่าเป็นห้องของปาเอง เชนบอกยิ้มยิ้มและเอื้อมมือไปล็อกห้อง ห้องน้ำคอนโดพี่ใหญ่กว่าห้องนอนปาซะอีก ปา มานั่งนี่สิ พี่อยากฟังเรื่องของเพื่อนๆ ตั้งแต่พี่ไปอยู่เมืองนอกทุกคนเป็นยังไงกันมั่ง เชนซักถาม ต้องเล่ากันยาวเลยนะคะ เช้าจะจบไหมเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนี่ ค้างที่นี่กับพี่แหละ เชนบอกพลางส่งสายตาเจ้าชู้ ปานีส่ายหน้า แต่ก็แอบเขินไม่น้อย ทำไมล่ะ กลัวมันมากเหรอ ปาโตแล้วนะ ต้องมีชีวิตของตัวเองได้แล้ว ปามีสิทธิ์ที่จะชอบใครรักใครก็ได้ ไอ้ปอไม่ใช่เจ้าของชีวิตปาซะหน่อย เชนบอกพลางขยับตัวเข้าหาปานี เธอว่า ไปเดินเล่นห้างกันดีกว่าไหมคะ เธอเฉยไฉรีบลุกขึ้น ปาไม่ไว้ใจพี่เหรอ เชนจับมือของปานีเอาไว้และดึงให้เธอนั่งลง พี่มีอะไรให้ปาลอง เชนบอกยิ้มยิ้ม อะไรคะ ยาคลายเครียด แพงมากรู้ไหม เผื่อปาจะได้รีแลกซ์ขึ้นมาบ้าง เชนบอกพลางเปิดกล่องออกมา ไม่ดีกว่าค่ะ ปานีรีบปฏิเสธ เชื่อพี่สิ แล้วปาจะติดใจ ปาไม่รักพี่แล้วหรอ เชนออดอ้อนส่งสายตาหวานจนปานีใจอ่อนยวบ ยอมลองยาที่เชนให้มาในที่สุดปานีก็ติดยาและตกเป็นเมียของเชนแต่เรื่องที่เกิดขึ้นเธอไม่กล้าบอกใครจนกระทั่งปรมีเห็นอาการผิดปกติของปานีจึงจับได้ บอกพี่มาเดี๋ยวนี้นะใครมันชักนำปาไปลองยานรกพวกนั้น หยุดร้องไห้แล้วบอกพี่มาเดี๋ยวนี้เลยเขาเขย่าตัวปานีอย่างแรง จนปานีร้องไห้สะอึกสะอื้น แล้วจะบอกพี่ได้หรือยังเพื่อนคนไหนที่มันแนะนำเรื่องเร็วๆแบบนี้ให้ปา ถ้ายังปกป้องมัน ไม่บอกความจริงกับพี่ต่อไปเราก็ไม่ใช่พี่น้องกันพรุ่งนี้พี่จะพาปากลับไปอยู่บ้านกับพ่อ แล้วเราก็ไม่ต้องเจอหน้ากันอีกเลย ปรมีขู่อย่างเอาจริงจนปานีรับสารภาพอย่างหมดเปลือก เมื่อรู้ว่าเชนคือคนที่ทำให้ปานีติดยา วันต่อมา ปรมีมาขอพบสลัน มีคนแอบถ่ายด้วยมือถือมาได้ เขาถ่ายได้ตอนงานเลี้ยงหอการค้าจังหวัด ไม่ชัดเป๊ะเท่าไหร่นะแต่พอดูออก ปรมีส่งภาพเชนและกลุ่มพ่อค้าให้สลันดูซึ่งภาพตรงกลางที่ชัดสุดคือนักธุรกิจร่างสูงถือแก้วไวน์ คุยยิ้มแย้มกับนักธุรกิจด้วยกันและหนึ่งในนั้นก็คือเชน เพราะปรมีต้องการให้สลันจับเชนมาลงโทษให้ได้ที่ทำกับน้องสาวของตนสลันเองก็ต้องการทำหน้าที่ของตัวเองให้เป็นที่ประจักษ์และที่สำคัญต้องปกป้องชีวิตผู้หญิง อีกมากในสังคม ฉันอยากจะรู้นะ มันทำกับปาแบบนี้ได้ยังไงไม่คิดบ้างหรอว่าเราโตมาด้วยกันลำบากมาด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้องกัน ปรมีเอ่ยกับสลันด้วยความเสียใจ นั่นสิ ไอ้เชนมันกลับมาเมืองไทยแล้วหรอ สลันนึกสงสัย ปาไม่โกหกหรอกบอกอย่างมั่นใจ มันทำแบบนี้เพื่ออะไรกันแน่ สลันพึมพำอย่างไม่เข้าใจ ลองทำได้ขนาดนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นเพื่อนกันแล้วล่ะ มันทำเลวกับน้องสาวฉันมันก็ต้องได้รับผลตอบแทนเร็วๆสาสมกับที่มันทำปรมีเอ่ยเสียงเครียดมาดหมาย แกจะทำอะไรวะปอ สลันเอ่ยถาม ขณะที่ปรมีขุ่นคิดมีแผนการ และแล้วสลันก็วางแผนให้ปานีเป็นนกต่อล่อซื้อยาเสพติดจากเชนและให้ตำรวจจับเชน แต่มันหลบหนีไปได้ แต่เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้เชนเลิกค้ายาไป และหันไปค้าผู้หญิงแทน ปานีจึงเป็นเป้าหมายของเชนที่จะแก้แค้นปรมีด้วยที่ให้ตำรวจมาจับเขา ปรมีกับเขาเป็นเพื่อนกันในวัยเด็กไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ ไม่ว่าจะทำอะไร เชนก็ไม่เคยเอาชนะปรมีได้เลย ทางด้านนิสาเธอได้ตัดสินใจเรียนนิติศาสตร์ เพราะจบมาทำงานได้หลากหลายกว่า และอย่างน้อยที่สุด ก็มีความรู้ด้านกฎหมายติดตัว หลังจากเรียนจบเธอสอบเข้ารับราชการ ระหว่างรอบรรจุก็หาข้อมูลปัญหาของสังคมที่เธออยากจะนำมาปฏิบัติหากรับราชการแล้ว และเธอก็รู้ว่าปัญหาที่จะเพิกเฉยไม่ได้ คือเรื่องของยาเสพติดและการค้ามนุษย์ ส่วนสารวัตรสลันได้แอบสืบประวัติของนิสา เมื่อรู้ว่าเธอไม่ได้เป็นสายของคนร้าย แต่มีอุดมการณ์ของตัวเอง เขาจึงเป็นห่วงเธอพยายามพาตัวเองไปใกล้ชิดเธอจนเกิดเป็นความ สลันเป็นเพื่อนร่วมหอพักเดียวกับปรมีสมัยเรียนมหาวิทยาลัย เมื่อเรียนจบต่างก็แยกย้ายไปประกอบอาชีพของตัวเอง ไม่คิดฝันว่าจะได้มาพบกันอีกครั้ง เมื่อปรมีเข้าแจ้งความจับเชน ข้อหาค้ายาเสพติด ในคืนต่อมาสลันขับรถมาส่งนิสา และสัญญากับเธอว่าเขาจะคอยดูแลรับส่งเธอ เพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของเธอ คุณสลันรอนานหรือยังคะ อ๋อ เพิ่งมาถึงนี่แหละครับ เพราะในเย็นวันนั้น เชนนัดนิสาไปดินเนอร์ และบอกว่าเขาจะรอเธออยู่ที่รถ ระหว่างที่รอนิสา เชนก็โทรศัพท์ไปกวนประสาทสลัน เมื่อเขารับสาย วันนี้อะไรดลใจให้คุณสารวัตรผู้โด่งดังยอมรับสายเบอร์แปลกๆได้ สงสัยจะเพราะหญิงสาวสวยที่ชื่อนิสาที่อยู่กับฉันตอนนี้ละมั้ง แก แกจะทำอะไรคุณนิสา เชนไม่ตอบรีบกดสายโทรศัพท์ทิ้งไป ทำให้สลันเป็นห่วงนิสามาก เพราะเชนสืบรู้มาว่านิสามุ่งมั่นหาข้อมูลเรื่องค้าผู้หญิง เขาจึงตีสนิทกับเธอจากภาพของนักธุรกิจภูมิฐาน ทำให้นิสาหลงเชื่อรับนัดเขา วันหนึ่ง นิสาได้พบกับเด็กคนนั้นที่เธอได้เคยช่วยที่สถานีรถไฟ จึงได้สะกดรอยตามไป โดยไม่รู้ว่าเธอถูกล่อลวง เมื่อตามเด็กสาวคนนั้นไปถึงบ้านหลังหนึ่ง เธอไม่เอะใจเลยว่าทำไมทางสะดวก เธอเข้าไปถึงด้านหลังของบ้าน แอบปีนมองที่ช่องลม เห็นเด็กสาวหลายคนถูกขังรวมกันอยู่ เธอหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายภาพเก็บเป็นหลักฐาน เมื่อปีนลงมา เธอจึงถูกล็อกตัวและยึดมือถือกับทรัพย์สินไปหมด ด้านสลันเขารู้สึกเป็นห่วงนิสาอย่างบอกไม่ถูก จึงโทรหาแต่ถูกตัดสายทิ้ง และติดต่อไม่ได้อีกเลย สัญชาตญาณของตำรวจจึงรู้ว่าต้องเกิดเรื่องกับเธอแน่นอน เขาจึงให้ทีมงานเช็คพิกัดของโทรศัพท์ เมื่อกำลังพร้อมแล้ว สลันก็นำเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมโดยบุกไปที่บ้านหลังนั้น เมื่อคนร้ายรู้ตัวว่าถูกล้อมจับก็พากันหนีเอาตัวรอด กำลังตำรวจจึงพังประตูไปช่วยหญิงสาวที่ถูกกักขังทั้งหมดออกมา โดยมีนิสากับปานีรวมอยู่ด้วย เมื่อสลันโทรบอกปรมี เขาจึงรีบมารับตัวน้องสาวทันที เพราะหากไม่มีการสกัดและจับกุมในครั้งนี้ หญิงสาวเหล่านั้นจะต้องถูกส่งไปต่างประเทศ เป็นการค้ามนุษย์ จากหลักฐานในมือถือของนิสาและพยานที่เป็นเหยื่อทุกคน ทำให้สลันกระชากหน้ากากของนักธุรกิจภูมิฐานออกมา ทำให้ต้องจำนนต่อหลักฐาน เชนจึงถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย เมื่อทุกอย่างจบลง พร้อมกับนิสาได้รับคำสั่งให้เข้าบรรจุรับราชการ สลันจึงพามาฉลองกันสองคน ขอบคุณมากนะคะ ที่บุกไปช่วยฉันกับทุกคนในคืนนั้น มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้ว แต่ที่สำคัญเพราะผมห่วงคุณมาก ผมคงทนไม่ได้ถ้าคุณต้องเป็นอะไรไป เพราะอะไรคะ ก็ผมรักคุณ ทั้งที่วันแรกที่พบกัน ผมโมโหคุณมาก ไม่คิดว่าเหตุการณ์ในวันนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นความรักของเรา ความรักของเราหรอคะ ฉันยังไม่ได้รับรักคุณเลยนี่คะ ก็รับตอนนี้ก็ได้นี่ครับ นิสาเขินอายอย่างหนัก ไม่รู้จะพูดอะไร สลันจึงดึงตัวหญิงสาวเข้ามากอด พร้อมพูด เราสองคนจะช่วยกันดูแลสังคมให้ดี เท่าๆกับดูแลความรักของเราด้วยนะครับ ค่ะ แต่ผมขอได้ไหม ขออะไรคะ ผมรู้ว่าคุณมีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือสังคม ผมขอให้คุณอย่ามุ่งมั่นเกินไป โดยพาตัวเองเข้าไปเสี่ยงแบบที่แล้วๆมา ผมไม่ห้าม แต่ขอให้คุณปรึกษาผมก่อน อย่าทำอะไรเพียงลำพัง คุณต้องนึกถึงคนข้างหลัง หากคุณเป็นอันตราย คนที่ทุกข์ใจคือคุณแม่ของคุณ และผมได้ค่ะ ฉันจะให้ในสิ่งที่คุณขอ เพราะว่าฉันรักคุณ